บริษัทแห่งหนึ่งจ่ายค่าจ้างให้กับพนักงาน โดยจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงและค่าพาหนะให้กับพนักงานในจำนวนเท่ากันทุกคน เฮ้ย โจทย์นี้คุ้นมากเลยอ่ะ เหมือนเคยทำแล้วป่ะ ไอ้เบี้ยเลี้ยงเท่ากันอ่ะ เบี้ยเลี้ยงพาหนะ และจ่ายค่านายหน้าคิดเป็นร้อยละ
อ๋อ
เหมือนเคยทำแล้วมากเลยอ่ะ มีค่านายหน้าเนี่ย <coughs> ตามยอดขายที่แต่ละคนทำได้ ถ้าเดือนที่แล้ว อะไรเนี่ยสอนศักดิ์ ได้เงินจากบริษัท 30,000 โดยที่มียอดขาย 180,000 อุไรวันได้เงินจากบริษัท 24,000 โดยที่มียอดขาย 130,000 บริษัทจ่ายเบี้ยเลี้ยงและค่าพาหนะให้พนักงานคนละเท่าไหร่ ฟันธงเลยข้อนี้เคยทำแล้ว ทำเองบ้างสิครับ ครูจะได้หยุดพูด <laughs> ทำเองใส่กระดาษทนแล้วถ่ายรูปส่งมา ข้อนี้เคยทำแล้วจริง โอเคไหมนี่ไง เห็นปะ
อืม
แล้วก็แก้ระบบสมการถูกปะ
แล้วส่วนร้อยอะ
อือฮึเอา1มาลบ2ก็ได้ ก็ได้ 50,000x
อ๋อ อ่า
50,000x เท่ากับ 6,000 ถูกปะ เพราะนั้น x ก็คือมีค่าเท่ากับ 6,000 หาร 50,000
ไม่ตรง
0.12 x เท่ากับ 0.12 ก็คือได้ค่าคอม
ผิดตรง
12% ถูกไหม
ของหนูมันเอาส่วน100ตัดศูนย์กับไอ ยอดขาย
อือฮึ
ตัวเลขก็เลยไม่ตรง
x คือ 0.12 แล้วก็แทนค่าไป
ก็คือ
ในสมการ2ก็ได้ 0.12 คูณ 130,000
ก็คือ12 ส่วน 100
ก็คือ 15,600 ลบด้วย 24,000 ได้ 8,400 คือค่า y เพราะนั้นเบี้ยเลี้ยงคือเท่าไหร่ฮะ 8,400 จบคิดอย่างเงี้ย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฟังก์ชันเลยเป็นระบบสมการ แล้วข้อนี้เคยคิดแล้วด้วย จำเลขได้ นะฮะ ทำไมอ่ะข้อที่เคยทำแล้วทำไมถึงทำอีกรอบไม่ได้อ่ะ